สวัสดีครับผมนาย Narathip Phoosanga รหัสนักศึกษา 663050353 9 ครับ วันนี้จะมาสอนทักษะการเดาะตะกร้อครับ อันดับแรกเราต้อง warm up ก่อนครับ ท่าแรกจะเป็นการจ็อกกิ้งรอบสนามตะกร้อครับ ต่อไปจะเป็นการยกเข่าต่ำเล็กน้อยรอบสนามตะกร้อครับ ต่อไปเป็นท่าเข่าสูงนะครับ รอบสนามครับ เนื่องจากการเดาะลูกด้วยเข่านะครับจำเป็นต้องยกเข่าสูงนะครับ จึงต้องเน้นในท่านี้มากๆครับ ต่อไปจะเป็นการเตะขาไปข้างหน้าครับ ต่อไปเป็นการหมุนเข่าออกด้านนอกครับ ต่อไปเป็นการหมุนเข่าเข้าด้านในครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อครับ เริ่มจากด้านบนก่อนนะครับ ค้างไว้ประมาณ 15-20 วินาทีครับ ท่าต่อไปเป็นการยืดไหล่นะครับ สลับข้างครับ ท่าต่อไปเป็นการยืดบริเวณกล้ามเนื้อหลังแขนครับ สลับข้างครับ ต่อไปเป็นยืดลำตัวเล็กน้อยครับ สลับข้างครับ ต่อไปเป็นส่วนของด้านล่างนะครับ ขาครับ แฮมสตริงครับ น่องครับ สลับข้างครับ ต่อไปเป็นต้นขาครับ ต่อไปเป็นก้นครับ เปลี่ยนท่าครับ แล้วก็สลับท่าครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ แต่ละท่าก็จะยืดค้างไว้ประมาณ 15-20 วิครับ เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บในการเล่นตะกร้อครับ ก่อนที่จะเข้าสู่การ เริ่มคุ้นชินกับลูกตะกร้อนะครับ เราจะให้ฝึกเข่าสูงอยู่กับที่ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ โดยการยกเข่าสูงเราต้อง แทงเข่าขึ้นมา แบบนี้นะครับ หรือเราต้องฝึกย่อไปด้วยนะครับ เพราะว่าการเดาะเข่าด้วยตะกร้อ จะมีการย่ออยู่ตลอดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการฝึกเดาะตะกร้อด้วยเข่าครับ การฝึกเดาะตะกร้อด้วยเข่านะครับ เราจะใช้เข่า เดาะตะกร้อขึ้นโดย เราจะมีเท้าหลักก็คือจะย่อแล้วก็ส่งแรงจาก เข่าขึ้นมาครับ โดยเข่าจะ ตั้งฉากครับ โดยอันดับแรกจะให้ฝึก ความคุ้นเคยกับลูกตะกร้อก่อนครับ เราจะ เดาะตะกร้อหนึ่งครั้งก่อนครับ แบบนี้ เรื่อยๆ เดาะจับเดาะแล้วจับครับเรื่อยๆ จน คุ้นชินกับลูกตะกร้อนะครับ พอคุ้นชินแล้วเราก็สลับฝั่งครับ เดาะแล้วจับ ซ้ายขวาสลับซ้ายขวาได้ครับ จะเห็นได้ว่ามีการย่อเข่าหลักขาหลักตลอดนะครับ เข่าจะแทงขึ้นมา 90 องศาครับ หรือจนคุ้นชินแล้วเราสามารถเดาะสลับซ้ายขวาได้เลยครับ หรือถ้าเรามีเพื่อนนะครับ ต่อไปเราจะฝึกกับหน้าตะข่ายครับ เราจะให้เพื่อนอีกคนยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เดาะส่งเข่าตะข้ามตะข่ายสลับกันไปมาครับ เดาะให้เพื่อนฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนเดาะกลับมาครับ สลับกันไปมาครับ การเดาะตะกร้อด้วยเข่านะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ต้องมีการย่อเข่าเล็กน้อย แล้วก็แทงเข่าขึ้นมาระดับ 90 องศาครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ